เบิ่งต้นไม้ล้มพี่น้อง หักเคิงเลยนี่ โอ้ย เย็นยะเยือกคักแท้ ในป่านี่เฮ้อ บ่มีเห็ดติเฮ้อ เอาเสียงคูกันเด้อบัดนี้ ไหนเดินมาดูซิ บอกพ่อใหญ่ไว้เด้อล่ะ ข่อยเข้าป่าเด้อพ่อใหญ่ ซั่นดอก เบิ่งในแปลกเนาะพี่น้องเนาะ ขอนหลายหลาย แต่คือบ่มีเห็ดวะฮะ เนี่ย พุ่นน่ะลมแฮงคักเด้ กกไม้มันล้ม พ่อใหญ่ว่าระวังเด้อ ฟ้าวมาเด้ เออ ข่อยไปเบิ่งอันต้นไม้หักคราวเดียวซั่นดอก ในป่าน่ะ สิไปตัดบ่นอ หรือปล่อยมันไว้ ปล่อยไว้โลดบ่ หรือจั่งใด มันคือใหญ่แท้เบิ่ง ท่อนใหญ่โพด โอ้ย ต้นไม้บักขนาดใหญ่อยู่เด้นี่พี่น้อง บ่แม่นน้อยๆ เด้นี่ มาเบิ่งใกล้ๆ นี่เนาะ พุ่นน่ะ ต้นไม้หัก โอ้ย แสดงว่าลมแฮงพุ่นน่ะ โอ้ย อันนี้ขนาดอยู่ในป่าเด้นี่พี่น้อง ในป่าแบบว่าไอ้ป่าหนาๆ มันยังลมเข้าได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ข่อยมาหาเบิ่งเห็ดพี่น้อง เห็ดอีหยังเนาะ เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่นั่น เห็ดอันหางนกหยอกนกยูงบ่ฮะ ย่างมาเบิ่งกัน อันใดเฮาบ่ฮู้จักเฮาก็บ่ได้ นี่เฮามาถ่ายรูปซื่อๆ นะพี่น้อง เออ มาเบิ่งกัน อย่ามาเฮ็ดหยังข่อยเด้อ ข่อยมาหาเบิ่งอีหยัง โอ้ย อันนี้ก็อีหยัง อีหยังเบิ่งดู เห็ดอะไรเหรอ พอเห็ดกินได้มันคือบ่เกิด เป็นตาเงิดเนาะ ป่าบักใหญ่บักหลวงหนึ่งบ่มีเห็ดเกิดปะนะพี่น้อง บัดเทื่อเขาเจ้าย่างเข้าไปคือแตกลัดฟ้าเด้อ อันนี้จักเห็ดอีหยังดอก อีหยังแดงๆ พะเลอพะละอยู่นี่บ่ฮู้จักดอก เห็ดอีหยังบุ ขึ้นนำขอนเนาะ โอ้ เห็ดอีหยังขาวๆ ไอ้เหลืองๆ พุ่นน่ะ ย่างอ้อมไปเบิ่งก็ดู เฮาต้องเบิ่งนำว่า เห็ดอีหยัง อีหยังนี่พี่น้อง <coughs> กะแอมผู้เดียวเด้อพี่น้อง โอ้ย ต้นไม้ก็กล้วยโนนเนียนโนนเนียน เป็นตาย้านพะโล้ เห็ดอีหยังบุ งามมาก โอ้ย ร้อนนี่เป็นตาย้านแท้พี่น้อง ข่อยละขนลุกมาฮอดนี่ย้านได้ ข่อยบ่ไปฮอดพุ้นข่อยย้าน หรือสิไปบ่ ไปจักหน่อยก็ดู โอ้ ต้นอันนี้ แอม แอม มาสุดป่าบ่น้อนี่ มาเฮ็ดหยังข่อยเด้อ มาผู้เดียวคักบ่แม่เฒ่าอันนี้เบิ่งดู ป่าใหญ่ๆ พุ้นน่ะ ลมตึงๆ พี่น้อง ป่าอีหยังนั่น พ่อใหญ่นอนหลับ ข่อยบอกไว้แล้วก็อื้อๆ ซื่อๆ ข่อยก็ลอยมา ไผสิกล้าย่างไปสุดพุ้นล่ะ พุ้นหม่องอันตีนภูเขาแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ ภูเขานั่น เห็นบ่พี่น้อง หม่องขาวๆ นั่นล่ะก็ภูเขา จังว่าสัตว์ป่ามันมาหม่องหั่นล่ะ เดี๋ยวให้ข่อยย่างมานี่เนี่ยเด้อ อย่ามาทำลายข่อยเด้อ แอม สิอันไอ้แฮมไปทั่วอันตัว บ่ล่ะ โอ้ นี่ ไกลเติบแล้ว โอ้ นี่ดิ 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 เออ นี่ดิ นี่ดิ เส้น โอ้ นี่ เส้นลายมันนี่ มองหันเป็นถนนตัวนี้ โอ้ ปาด ไผสิกล้ามาเฮ็ดอีหยังล่ะหม่องนี้พี่น้อง ข่อย ถอย ถอยทับกลับคืน ปาด พุ้นน่ะมีแต่ต้นไม้แห้ง ข่อยคือ ย้านพ่อใหญ่ว่ามาเฮ็ดอีหยังนี่นะ ไปอันซาวอีหยังเจ้าสิไปอยู่พุ้นสิบ่ <laughs> สิว่านะ ลาวบ่ให้อันมาเฮ็ดเด้ ของหมู่นี้พี่น้อง หลายอย่างมาไกลเติบคักล่ะ จนว่าสุดหม่องพุ้นล่ะไป ข่อยย่างมาหาเห็ดเนาะ เห็ดก็บ่เกิดให้ข่อยพะโลพะงาน อิหยังล่ะ เรื่องหยัง แม่นอีหยังล่ะ เรื่องหยัง ก็ส่องไปทั่วนั่นล่ะพี่น้อง จักเห็ดอีหยังดอก อีหยังล่ะ เหลืองๆ นั่นน่ะ เออ เฮ้อ อยู่นั่น โอ๊ย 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 เข้าไปในนี่จักบาทกันเด้อ โอ้ เห็ดอีหยังนั่น เห็ดอันนั้นตัวนั้น เห็นอยู่ในวิดีโอ หมู่เขาเจ้าอยู่ เห็ดอีหยังนอ เห็ดอะไรเนาะ ไอ้อันนั้นน่ะ จักว่าอีหยังล่ะ โอ้ เห็ดอันนี้ตัวนี้ กินได้อยู่เด้พี่น้อง ข่อยว่า เท่าที่ข่อยเบิ่งคลิปมาเนี่ย โอ้ อันเห็ดเป็นคือเห็ดหนวดน่ะนะพี่น้อง อู้ เจ้ามีหนวดเจ้ากินได้บ่นอ เห็ดหนวดๆ อยู่เนาะ ให้หยัง เก็บดีไหม เอ้ย เฮ้ย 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 เล่นเข้าหูดังข่อย แมลงอะไรวิ่งเข้าหูดังข่อยเนี่ยฮะ เห็ดหนวดละมั้งนี่เป็นเนาะพี่น้อง ข่อยว่าได้นี่ เห็ดอัน เห็ดอีหยัง จัดการเรียบร้อย ข่อยว่ากินได้อยู่ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็เป็นเห็ดหนวด เห็ดหยังหั่นเนาะพี่น้อง <coughs> ก็เป็นอีหยังอะ ดองแดง ดองแดง โอ้ เนาะ แม่นเห็ดอีหยังล่ะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งในคลิป แต่ว่าเคยเห็นอยู่พี่น้อง มันกินได้อยู่ เดี๋ยวต้องไปเบิ่งคลิปก่อนนะพี่น้อง ถ้ากินบ่ได้ข้อยก็เอาถิ่มเท่านั้นล่ะ แต่ว่าข้อยว่ากินได้ เพราะว่าอยู่เมืองไทย แต่ว่าบ่ได้มาตรฐานว่าเมืองไทยกินได้ อยู่นี่กินได้ดอกเด้อพี่น้อง แต่ว่าข้อยว่าข้อยคุ้นๆ น่ะนะพี่น้อง เบิ่งในคลิปไอ้พวกเมียฝรั่งหั่นล่ะ เออ ข้อยก็คุ้นๆ ซื่อๆ เดี๋ยวข้อยสิไปหาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แม่นอีหยังอีกล่ะนี่ เหลืองๆ นี่ แม่นอีหยังล่ะเหลืองๆ โอ้ พุ่น พุ่น แม่นอีหยังล่ะ จักเม็ด จักเห็ดอีหยังแน่ อันหญ้าอันนี้ก็แห้ง ตำมือดีแท้ โอ้ย แต่มาเห็ดแปลกๆ ไปเปิกหลายเติบอยู่ดอก แต่ว่าเฮาบ่ฮู้จักนะ เฮาก็บ่เอาเนาะ ใส่ละกะต่าน้อยๆ ข่อยบัดโอ้พุ่นน่ะ เข้าป่าเฮาก็ต้องได้หยังติดไม้ติดมือไป หมายถึงว่าไอ้นั่นเนาะพี่น้องเนาะ เขาเรียกอะไรล่ะ อย่างน้อยก็ โอ้ นี่เด้ เห็ดอีหยัง เหลืองๆ นี่หลายๆ เลย เหลืองน้อยๆ นี่หลายคือหยังนี่เด้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้น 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 รีบลื้ออยู่พุ้นบักหลายหนึ่ง เห็ดสีเหลืองน้อยๆ นี่ แต่อันนี้ข้อยบ่ฮู้จักดอก ข้อยเห็นอยู่ เห็นอยู่ในคลิปเขาอยู่หั่นล่ะ เฮาก็บ่เก็บ เฮาบ่ฮู้ เฮาก็บ่เก็บนะพี่น้อง อันนี้เพราะว่าข้อยว่ามันกินได้อยู่ ข้อยก็เลยเก็บไปซะก่อนนะพี่น้อง อย่างน้อยๆก็ได้อันยอดอันนี้แล้วปะ เห็นบ่ เตรียมพร้อมตลอดเวลาเด้อข่อย แนวตัดหญ้า เอ้ย แนวตัดไอ้ต้นไม้ข่อยนี่ บ่ให้ห่างไกลเลย สิตัดอันซุมมาเตาะมาแตะนี่บ่ ซั่วว่าสิได้เด้เนาะ ซั่วว่าสิเป็นอันต้นขึ้นมาได้เป็น 10 ปีเด้นี่ ซั่วสิได้ปานนี้ก็เลยต้นไม้ก็ตัดเสี้ยวสะไป